<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping up.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพีคในช่อง The Peak อีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็อยู่ในช่วงของมันต้องรีวิว คลิปนี้นะคะเราก็มาเจอกันในหน้าสดอีกแล้ว เพราะว่าพีคมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่จากแบรนด์ โฟร์ ยู ทู มาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันในคลิปนี้ค่ะทุกคน นั่นก็คือนี่เลยค่ะ Perfect Skin Illuminating Powder เอส พี เอฟ สิบห้า พี เอ บวกบวกค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะเป็นแป้งพับผสมรองพื้นนะคะ และก็ผสม shimmer ด้วย จะมีค่า เอส พี เอฟ น้อยไปหน่อยนะคะ แนะนำให้ใช้ควบคู่กับครีมกันแดดที่ดีๆด้วยนะคะทุกคน เนื่องจากว่าเราเข้าเดือนเมษายนหน้าร้อนแบบนี้นะคะ แดดมันก็จะแรงเป็นพิเศษอะเนาะ เราต้องหาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการรักษาหน้าป้องกัน ยู วี ให้ดีด้วยนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะคำเคลมของเขานะคะ เขาก็บอกว่าช่วยในเรื่องของการเบลอจุดด่างดำนะคะ ติดทนคุมมันและที่สำคัญนะคะทำให้ผิวหน้าแลดูกระจ่างใสค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะเขาออกมาถึงสองเฉดสีด้วยกัน ซึ่งพีก็เกรงว่าคนที่มีผิวเข้มนะคะ ก็อาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะคะ เหมาะกับคนที่มีผิวขาวหรือผิวขาวเหลืองอะไรแบบนี้น่าจะพอไหวอยู่นะคะ เขาก็ออกมาแค่สองเบอร์เองอะเนาะทุกคนก็คือแบบเบอร์หนึ่งก็คือขาวสำหรับคนผิวขาวเลยอะค่ะทุกคน ส่วนเบอร์ศูนย์สองนี่พี่ก็ยังกังวลอยู่ว่าพี่จะรอดไหมนะคะ แต่ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปทดสอบเนื้อแป้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจของเขากันก่อนค่ะทุกคน แพ็กเกจของเขานะคะ ก็จะมาในรูปแบบนี้เลยค่ะ เป็น texture ด้านทั้งตลับเลยนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะเขียนว่า Perfect Skin Illuminating Powder ค่ะ by โฟร์ ยู ทู นะคะ เปิดเข้ามาด้านในนะคะทุกคน ทุกคนก็จะเห็นเลยนะคะ สิ่งที่พีคประทับใจมากๆเลยก็คือกระจกใหญ่มากแม่นะคะ แต่แอบเสียดายตรงที่ว่าเขาไม่มีพลาสติกกันรอยมาให้เลยนะคะ ก็คือเป็นกระจกเลยนะคะทุกคน ส่วนตัวแป้งนะคะ ทุกคนก็จะเห็นนะคะ ความวิ้งวับของ shimmer เป็นไง ละเอียดมากแม่สวยไหม ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มาพร้อมกับพับสีขาวนุ่มมากๆไปดูแพ็กเกจกันมาแล้วนะคะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างพอได้ไหมเอ่ยนะคะ ตัวนี้นะคะมีราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะพีจะมาทดสอบน้องโดยการลงไปครึ่งหน้าให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าน้องจะสามารถเบลอจุดด่างดำของเราได้มากน้อยแค่ไหน พีจะไม่ลงรองพื้นนะคะ ทุกคนเนื่องจากว่าน้องอ่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผสมรองพื้นมาอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าน้องจะช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหนกันค่ะทุกคนเดี๋ยวพีจะลงแป้งฝั่งนี้นะคะ โดยที่จะใช้พับที่เขาให้มาเลยค่ะทุกคน อ่า เดี๋ยวเรามาลงกันเลยแล้วกันเนาะ พี่ก็ได้ไปลองแป้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ทุกคนก็จะเห็นเลยนะคะว่ามันสามารถเบลอจุดด่างดำของเราไปได้แค่นิดเดียวเท่านั้น นิดเดียวหรือแทบจะไม่เบลอเลยก็ว่าได้นะคะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือว่าฝั่งที่เราไม่ได้ลงแป้งนะคะ จะมี texture เงาๆนิดนึงใช่ไหม แต่ฝั่งที่ลงแป้งไปแล้วนะคะ มันก็สามารถกลบความมันบนใบหน้าของเราไปได้นะคะ นี่นะคะทุกคนแตกต่างกันแค่นี้เลยนะคะ เนื่องจากว่า texture ของแป้งของเขานะคะ มีความบางเบามาก บางเบาถึงขั้นแบบว่าคนผิวสีก็อาจจะใช้ได้อะทุกคน เออ เพราะว่ามันแทบจะไม่แตกต่างเลยนะคะสำหรับข้างที่ทาแล้วก็ไม่ทาค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันนะคะ พี่จะลงรองพื้นอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะใช้แป้งตัวนี้นะคะ ในการลงเซตหน้าอีกทีค่ะทุกคน เดี๋ยวพีจะมีภาพออกแดดให้ดูด้วยนะคะ ว่าถ้าตอนออกแดดแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันเลยค่ะ
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stop. Never.
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวพี่จะแบ่งเป็นข้อดีและก็ข้อเสียนะคะ ข้อดีสำหรับแป้งตัวนี้นะคะ ก็คือสามารถเบลอจุดด่างดำของเราได้จริงค่ะทุกคน แต่ต้องย้ำก่อนนะคะว่าเขาช่วยเบลอจุดด่างดำนะคะ ไม่ใช่ปกปิดค่ะ ในเรื่องของการคุมมันแล้วก็ติดทนนะคะ พี่ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะคะ แต่ในเรื่องของการคุมมันนี้อาจจะต้องเติมระหว่างวันนิดหน่อยนะคะ มันไม่สามารถแบบว่าคุมมันได้ทั้งวันจริงๆค่ะทุกคน หลังจากที่พีคได้ลองใช้ไปนะ อืมในส่วนของตัว shimmer นะคะ เขาก็ทำมาได้แบบละเอียดมากๆเลยค่ะทุกคน คือสามารถทำให้หน้าของเราเนี่ยมีความวิ้งวับนิดหน่อยนะคะ ถ้าออกแดดก็อาจจะสวยนะสำหรับข้อเสียนะคะ พี่รู้สึกว่าทางแบรนด์เนี่ยออกเฉดสีมาน้อยไปหน่อยนะคะ เพราะว่าแบรนด์ โฟร์ ยู ทู นะคะ เป็นแบรนด์ที่ใครหลายๆคนก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายอะทุกคน ไม่ว่าจะราคาหรือว่าตัวแพ็กเกจเนี่ยก็คือแบบน่ารักตะมุตะมิคือแบบเข้าถึงได้ง่ายๆทุกคน แต่ว่าทางแบรนด์เนี่ยออกเฉดสีมาน้อย จะเน้นไปทางโทนขาวซะมากกว่านะคะ ก็เลยอยากให้ทางแบรนด์เนี่ยใส่ใจคนแบบว่าผิวเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ เขาจะได้แบบว่าเข้าถึงทางแบรนด์ได้ง่ายขึ้นค่ะทุกคน แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีค่า เอส พี เอฟ น้อยไปหน่อยค่ะทุกคน ต้องใช้ตัวผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะ ในการควบคู่ไปด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นครีมกันแดดตัวดีๆสักหนึ่งตัวนะคะ เพราะว่าค่า เอส พี เอฟ น้อยแบบนี้มันไม่สามารถกันแดดของเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่จากแบรนด์ โฟร์ ยู ทู ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปอีกทีนึงนะคะ คลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย